ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในวันนี้นะครับก็อาจจะมีหลายท่านนะครับที่ อยากทราบว่าการใช้กิ๊ปล็อกนะครับจำเป็นไหมเวลาเราปูกระเบื้องนะครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับผมก็จะมา เล่านะครับว่า จริงๆแล้วมันจำเป็นไหมหรือว่าไม่จำเป็นนะครับ คือต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับถ้าเป็นกระเบื้องนะครับขนาดหกสิบ คูณเมตรยี่สิบนะครับจำเป็นต้องต้องใช้นะครับ เพราะว่า กระเบื้องขนาดนี้นะครับมันจะมีความยาวคือเมตรยี่สิบนะครับ มันจะทำให้กระเบื้องนะครับก็อาจจะมีเพี้ยน หมายถึงว่ากระเบื้องนะ ช่วงกลางนะครับมันจะมีการแอ่นขึ้นนะครับ ฉะนั้น จำเป็นต้องใช้นะครับ ถ้าเป็นกระเบื้อง ขนาดลดลงมาเป็นหกสิบคูณหกสิบล่ะจำเป็นไหมนะครับ คือในส่วนนี้นะครับก็ ก็ไม่ค่อยจำเป็นนะครับก็สามารถปูได้เลยนะครับก็ไม่ไม่ค่อยจำเป็นมากนะครับ แต่ถ้าเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่นี้ก็จำเป็นต้องใช้นะครับ เพราะว่าการใช้กิ๊ปล็อกนะครับข้อดีของของการใช้กิ๊ปล็อกก็คือจะทำให้กระเบื้องนะครับที่มีการแอนขึ้นจะ เราจะสามารถใช้ตัวตะขอสองข้างนะครับ ตะขอตัวนี้นะครับ ล็อก ด้านหลังของกระเบื้องไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้วิธีหมุนอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีทั้งเป็นกระแจที่แบบว่า ใช้จับอย่างนี้แล้วก็หมุนได้เลยนะครับ หรือว่าใช้มือจับอีกข้างหนึ่งจับ นะครับ อ่าอีกข้างหนึ่งจับอย่างนี้ส่วนมืออีกข้างหนึ่งหมุนก็ได้ตาม ตามที่ต้องการนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็จะทำให้กระเบื้องสองแผ่นนี้เสมอนะครับถ้าเราไม่ใช้นะครับ หัวท้ายอาจจะได้แต่ว่า ในส่วนของกลางเนี่ยมันแผ่นไม่ว่าแผ่นใดหรือแผ่นหนึ่งขึ้นมานะครับ ส่วนข้อดีของของกิ๊ปล็อก สามารถทำให้กระเบื้องนะครับเสมอกันได้ทุกเกือบทุกแผ่นเลยนะครับตามพื้นที่ของหน้างาน แต่มันจะมี ข้อเสียอยู่นิดนึงนะครับถามว่าข้อเสียนี่มันเกิดจากกิ๊ปล็อกไหมนะครับก็ไม่นะครับถ้าไม่ทำความสะอาดพื้น หรือว่าเช็ด เม็ดทรายจากกระเบื้องออกให้หมดก่อน สมมติว่าเราหมุนไปอย่างนี้นะครับให้เม็ดทรายมาเกาะอยู่ ด้านฝาของ ฝาเกลียวนะครับที่จะทำให้แน่นหรือว่า มีเม็ดทรายอยู่ที่หลังกระเบื้องนะครับ ถ้าหมุนไปอย่างนี้ปุ๊บนะครับพอมันแน่นเข้าแน่นเข้าแล้วมันจะทำให้ กระเบื้องลายได้นะครับ ครับถ้าถ้าอย่างนี้กระเบื้องมันก็จะลายได้นะครับถ้าไม่ระวัง ก็สิ่งที่ต้องระวังก็คืออาจจะเป็นแบบนี้นะครับ และวิธีการสังเกตง่ายๆนะครับว่าผมเองนะครับตอนที่ผมซื้อมาใหม่ๆนะครับก็ยังงงเอ๊ะแกะออกมายังไงแล้วก็มีกับจุดสังเกตยังไงนะครับ สำหรับประสบการณ์ผมเองผมก็สังเกตจากตัวแนวยาวของสีส้มนะครับ ถ้าแนวยาวของสีส้มวิ่งตามร่องกระเบื้องนี้แปลว่า ตัวตะขอ ก็จะวิ่งตามร่องกระเบื้องเหมือนกันนะครับถ้าดูจากนี้คือวิ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ แต่ถ้า แนวยาวของสีส้มนะครับขวางร่องกระเบื้องไว้อยู่อย่างนี้ มันก็แสดงว่าเป็นการ ล็อกไว้แล้วนะครับคือตะขอสองข้างเนี่ยจะล็อกกับกระเบื้องสองแผ่นไว้นะครับ ไม่สามารถแกะออกได้นะครับ ถ้าแนว ยาวของสีส้มวิ่งตรงก็แปลว่าแกะออกได้นะครับ ไม่ควรล็อกไว้เป็นเวลา แปดถึงเก้าชั่วโมงหรือว่าเป็นวันเป็นคืนนะครับ เพราะว่าถ้าปูนมันแห้งแล้วนะครับการที่เราจะหมุนตัวกิ๊ปล็อกนี้ออกนะครับมันก็จะหมุนยากเพราะว่าปูนแห้งแล้ว ไม่สามารถ ที่จะหมุนได้นะครับ ฉะนั้นถ้าเราใช้แล้วนะครับเราล็อกเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ควรจะ ปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก สี่ถึงห้า ชั่วโมงเพื่อให้ปูนเซ็ตตัวนะครับ จากนั้นก็แกะออกมาได้เลยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ